สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวผมบังเกอร์นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วในเกมโปรนะ ซึ่งผมไม่ได้ทำมาประมาณสองวันนะ เพราะว่าผมเล่นเกมนะ อืม วันนี้ผมมาแจกเกมโปรแล้วเป็นเกมรถมอเตอร์ไซค์นะ Motor Walk Brazil นะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเดี๋ยว มีรถหลายคันอยู่นะผม อันนี้มันก็เหมือนเกมนั้นแหละครับ เกมไอ Motor Walk อะแต่นั้นไม่ได้โปรแต่นี่โปรนะ โปรเยอะด้วยประเด็น เพราะว่าชัวร์สุด ผมปิดเน็ตก่อนด้วย ผมชัวร์สุดผมปิดเน็ตก่อนหืมข้างในแจ่มๆมั่งวัยรุ่น มันแต่งอะไรไม่ได้หรือเปล่าวะเท่าที่ผมเล่นมามันแต่งอะไรไม่ได้เลยนะอุ๊ยคันนี้ใช้ได้นะ คันนี้ตัดคันนี้เลยแล้วกันนะผมว่า โอเค ผมซื้อไปละแล้วเราไปหน้าเมนูนะ เดี๋ยวผมจะสอนเล่นแล้วกันนะ แต่เสียงเกมมันดังนะ ผมได้ปิด มันปิดไม่ได้ด้วยนะ ผมว่า ผมกดเนี่ย
A few moments later.
เสียงเกมแม่งดังสัตว์อะคุณผู้ชม ผมมาอยู่กับรถคู่ใจผมเลย ปิดแมปแป๊บ มันถ่ายรูปได้ปะถ่ายรูปไม่ได้ว่ะโอเค ดูห้าโมงยี่สิบไป ขึ้นรถเดี๋ยวโอเค ไปละไปละไปละยกล้อได้นะ ยกล้อได้นะผมบอกเลยยกล้อได้นะ ถ้าทางยาวน่าจะยกดีกว่านี้ได้ใช้ได้ใช้ได้เราเป็นรถแรงระดับหนึ่งเลยนะ ขึ้นสะพานรอแล้วกันไม่ได้แล้วกูขึ้นไม่ได้คนเรามันก็มีผิดพลาดกันบ้างนะคุณผู้ชม ไป มันสามารถเสกคุณได้นะ แต่ผมเสกมาแล้วมันมันไม่มีว่ะแบบหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งทิกผมคือกดมั่วครับนี่มาแล้วคุณโอ้โหยกล้อยกล้อยไอ้น้องน้องสาวเบรกไม่อยู่น้องเฮ้ยน้องสาวไม่สนใจในตัวพี่ชายเหรอไปเดี๋ยวครับคุณผู้ชมเราไม่อยากอะไรเยอะแยะไปเลยไปเลยอืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เช้าแล้วเวนเอ้ยเวนเอ้ยเฮ้ยตายง่ายจังวะไอ้น้องโอ้โหคันนั้นแม่ง ไอ้คณะมันท้าทายอำนาจมืดผมว่ะ เฮ้ยน้อง วัดปะล่ะ พี่บิ๊กไบค์โนหนึ่งนะปาดไปอื้อหือ แล้วมันไส้ สักสักสักสนามปะล่ะ อ้าวไอ้น้อง ดูถูกเพื่อนพี่ซะแล้ว ทำอะไรเนี่ย ตอนนี้คุณผู้ชม ผมว่าแปลกๆครับผมกดอะไร รถรถกูเป็นไรเนี่ย เฮ้ย กดผิดเหรอแป๊บนึงนะนึงนะนึงนะ เดี๋ยวเข้าโทรศัพท์ได้แล้วไม่ต้องห่วงเลยอย่ากลัวดิ แล้วทำไมวะ จ่าครับคือรถผมหายครับ จ่าต้องเข้าใจหน่อยดิเออ เราเข้ามาสนามจ่าไม่มีอะไรเลยจ่ามึงมึงอยู่ไงวะ คือรถกูหายจ่าครับ รถกูหายจ่า โอ้โหแม่งไอ้น้องคือ รถพี่ศูนย์อะ เฮ้ย เอาแล้วเรียกรถกลับมาไม่ได้ กูมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ย ต่อยคุณได้ปะวะ กูอยากประลองกำลังอะไรเงี้ย คือมันก็เป็นเกมทั่วไปนะมันเป็นเกมแบบ เล่นไปนะอืม มึงเล่นไปเถอะง่ายๆเถอะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ให้คุณผู้ชมด้านล่างแล้วกัน นี่คืออะไร แจกหนม โอเคครับ ตู้กินน้ำ โอเคตามไป รถผมหายไปไหนฮะ รถผมศูนย์น่ะจ้า จ่าต้องเข้าใจดี มาบ้านตัวเองรถก็หายเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ ผมไม่เล่นนะผมเล่นไม่เป็น โอเคนั้นผมก็ต้องไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับคลิปใหม่มาทุกวันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย